โยโย่สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการปั๊มในส่วนของตัว Fairy นะครับผมหรือว่าโหล Fairy อะไรนะครับที่น้องๆตามหากัน แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการ Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop ไม่ว่าจะเป็นเกม Grow a Garden Hunty Zombie หรือว่าจะเป็น 99 คืนในป่าสามารถเข้าไปได้ที่ Nemo Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมอย่างแรกนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับน้องๆก็จับไปเลย ง่ายๆเลยนะครับน้องวิธีการจับเนาะตอนนี้พี่ก็ได้ 82 แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือ 10 นาทีต่อมาแล้วมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอย่างแรกคือเราไล่จับให้หมดทั้ง map ก่อนเลย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไล่จับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อเราคิดว่ามันชัวร์แล้วว่าใน map นี้มันไม่มีนะครับ เราไม่ต้องอยู่ map นี้ต่อนะ เราไม่ต้องอยู่ห้องนี้ต่อคือเราออกไปเลยโอนามิช็อปบริการเติมเกม Free Fire และเกม ROV ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย และยังมีมินิเกมอื่นๆให้เล่นอีกเพียบสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับต้องโอนามิช็อปกดเข้าใหม่ กดเข้าใหม่อ่ะมันจะ random ห้องเดิมนี่แหละแต่คือตัว Fairy ของเราอ่ะมันจะ random ขึ้นมาอีกนะครับผมมันจะอยู่ห้องเดิมนี่แหละมันจะไม่ไปไหนแต่คือมันจะ random ตัว Fairy อ่ะเข้ามาใหม่คือเราไม่ต้องรอให้มันเกิดอ่ะเราออกเข้าใหม่ ดูดิมันเกิดแล้วเห็นไหมดูดิ แล้วคือเราก็จับใหม่เลย จับใหม่ครับ จับใหม่จับใหม่เห็นไหมโคตรเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม เหลือ8อันแล้วเหลือ8อันแล้ว กดไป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  โอเค อันนี้อีกหนึ่งตัวแล้วนี่อีกหนึ่งตัวครับ เพราะแบบยังไงพี่ก็หมดประมาณ16นาทีอ่ะเพราะแบบพี่อัพมาเยอะจัดเลย16นาทีนี้ก็คือพี่ได้ประมาณสัก150ตัวได้นะ100ถึง200ตัวได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็กดรับไปเรื่อยๆนะครับผม ลองดูว่ามันจะได้ไหม โอเค ยังมีอยู่หรือเปล่าอันนี้95แล้วนะครับผมมันใช้ทั้งหมด100ตัวนะครับ10นาทีรอบที่แล้วพี่ได้ประมาณ70-80ตัวขนาด10นาทีรอบที่แล้วนะ รอบนี้ก็คืออัพต่อครับ อันนี้เพิ่งผ่านเพียงแค่ไม่กี่นาทีเอง1นาที2นาทีเอง โอเคด้านนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวรอให้หมดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราลองมารีกันดีกว่าว่ามันจะ random ให้อีกไหมนะครับไอ้สูตรนี้คือน้องๆเอาไปใช้กันได้นะครับสูตรจากช่องโจเกมมิ่งอะบอกเลย อันนี้อีกหนึ่งตัวอ่ะ อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์ให้หมดก่อน โอ้จะหมดแล้ว โอเคครับหมดแล้วตอนนี้คือหมดแล้วนะ แล้วก็เราก็รีกันต่อครับ ไม่ต้องรอให้มัน random นะครับผมไม่ต้องรอให้มันเกิดคือเรารีเลย เราจะไปก่อนมันอ่ะเราจะไปก่อนมัน นี่เห็นไหมมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปั๊บ นี่เห็นไหม เกิดแล้ว2ตัว ปั๊บนี่2ตัวรวดเลยแล้วก็ตรงนั้นอีก1ตัวตอนนี้คือพี่หมดแล้วนะผมวิธีการครับก็ง่ายๆนะครับให้น้องมาที่โต๊ะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นกระทาของพี่แต่ค่อยใช้แล้วกันอันเนี้ย ลองกดไปที่โต๊ะครับแล้วก็น้องๆกดไปที่ตรงนี้ครับไปเลยครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะมันจะยากนะพี่คิดว่า มันไม่มีส่วนของผลอันนี้ว่ะ แต่เอ้ยแต่ผลนี้มันหาง่ายอ่ะผลนี้หาง่ายมันคือมันแลกเอาอ่ะ มันก็คือผลต้นอันเนี้ยนี่ ใส่ไปแล้วครับ ปั๊บประมาณ30วิอ่ะไวนะรู้สึกว่ามันไวอยู่นะครับสำหรับอีเวนต์เนี้ย ไม่ยากไม่ยากนะครับแต่มันก็น่าเบื่ออยู่นะครับผมเพราะแบบมันต้องใช้นี่นึกครบ100แล้ว แล้วก็รอให้ประตูเปิดนะครับเพื่อจะเอาไปแลกนะครับไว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 4 3 2 1 0โอเคได้มา30อันนะครับเอ้ยได้20อันดิ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้1ตัวแล้วก็มุมนู้น1ตัว ปั๊บ เฮ้ย2ตัวนี้ว่ะ โอเค เฮ้ยด้านนี้อีก1มาสวยสวย สวยโอ้หมอกอะไรก็มองอะไรไม่เห็นเลยวะ ต่อครับต่อครับต่อครับด้านหน้าอีก1ตัว จัดไป ปั๊บ มีอีกไหม เหมือนเห็นเมื่อกี้ตรงนี้ นี่มุมขวานี้1ตัว ก็คือจากเกมปลูกสวนนี่คือเป็นเกมไล่จับแมงบีแล้วเหรอ <laughs> โอ้โห ไล่จับกันยับเลยอะ โอเคตอนนี้พี่ได้กี่ตัวแล้วโอ้106แล้ว106แล้วถ้าน้องคิดว่ามันไม่มีแล้วนะครับน้องๆรีไปเลยครับไม่ต้องรอให้มันเกิดนะครับกดไปต่อเลย รีกันต่อเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแรนดอมให้เข้ามาไหม มาเดี๋ยวมาดูกันอุ้ยนี่เห็นไหมนี่เกิดแล้ว1 2นี่2ตัวแล้ว2ตัวแล้ว skip ไปเลยเห็นไหมด้านหน้าเกิดมา2น้องก็เอามาใส่เลยครับ เฮ้ยเหลือ15แล้วจับไป5ตัวแล้ว จับไปครับ จับไปครับผม อันนี้คือสูตรปั๊มตัวไฟรี่นะ <laughs> เอาไปใช้ได้ครับชุดสูตรนี้ไปใช้ได้นี่เห็นไหมจับแป๊บเดียวนะครับผม4 5 60ตัวแป๊บเดียวอ่ะยิ่งใครอัพตอนนี้มันครบ10นาทีแล้วแต่คือพี่อ่ะมันยังสามารถจับได้นะ พอแบบพี่มันอัพในส่วนของ skill ล่อไป16นาทีถึงจะหมดอ่ะตอนนี้เหลืออีก6นาทีถึงจะหมดอ่ะ โอเคด้านนี้มีอีกไหม น่าจะฝั่งนี้มีอยู่มั้งเมื่อกี้ มีไหมมีไหมมีไหมถ้าไม่มีคือเราไม่ต้องรอนานๆนะครับ ไม่ต้องรอให้เสียเวลาไปออกเลย เข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึง ว่าจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะได้ของว่าจะ random ต่อไหม ดูดิ random ออกมาแล้วเห็นไหมไม่ต้องรอให้เสียเวลาครับนี่1 2 2ตัว2ตัว2ตัวไปกันต่อครับไปกันต่อ จับก่อนจับก่อนนู้ด้านบนนู้อีก1โอเค แล้วก็นู้อีก1นะครับด้านหน้านู้ โอเค ตอนนี้เหลือ7ตัวแล้วนะครับ7ตัวแล้ว อุ้ย2เลยเหรอ สวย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 7 5แล้วก็ด้านนั้นอีก1เพิ่งครับมาเมื่อกี้20อันอะหมดแล้ว ก็ลองดูว่ามันจะได้โหดขนาดไหนอะในการหา ไว้อยู่นะ นี่อีก2ขาดอีก4อันหมดแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่ามันจะหมดว่าพี่ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ นี่ตอนนี้ขาดอีกแค่1อันนะครับ ถึงจะได้แล้ว ปั๊บแล้วก็อีก1อันมุมขวานั้น ไป ชาร์จเรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่ได้มาทั้งหมด122ตัว โคตรเร็วอะนะครับ แล้วก็เรามา craft ได้เลยนะ craft ในส่วนของไอ้เมื่อกี้พี่ได้ส่วนของนี้แหละ craft อันนี้เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ work จริงๆ